นะครับให้ไอ้คำนั้นที่อยู่ในเสื้อเนี่ยมาอยู่ในใจเรา นะครับ ตรงนี้นะครับ ทำอย่างไรให้เรามีวาสนา ทำอย่างไรให้เรามี นะครับอะไรเนี่ยในเสื้อสีเหลืองๆนี่เต็มไปหมดเลยมีโชคมีวาสนานะครับ ให้มันอยู่ในใจครับ อันนี้ผมมองแล้วเออหลวงปู่ท่านบางที ท่านพูดมาเนี่ย เราไม่ได้คิดกันนะว่าเออแต่เป็นคำพูดที่โอ้ดูดีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ครับ อ๋อใส่คนอื่นอ่านนะครับ นะครับผมมองแล้วโอ้มันไปอยู่กับกายจริงๆแต่มันไม่ได้อยู่ในใจเรา นะครับทำอย่างไรให้คำ ที่หลวงปู่พูดไว้มาอยู่ในใจเราให้ได้นะครับใจมีวาสนาใจมีโชคใจไม่ลำบากนะครับจิตตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราพูดถึงสภาวะภายนอกและสภาวะภายใน นะฮะตรงเนี้ยเรา เราคิดว่ามันไม่ยากเนาะไอ้ที่ยากคือไม่ได้ทำนะฮะถ้าทำไม่ยากถ้ายากคือไม่ได้ทำนะครับ นะคิดว่าฝากฝากกันตรงนี้นิดนึงนะฮะเอาคำพูดที่อยู่ในเสื้อ ให้มันซึมเข้าไปอยู่ในใจเรานะครับให้เป็นเสื้อที่ขาวพอไอ้คำนั้นอยู่ในใจอย่างเดียวพอน่าจะเป็นไปได้ครับ
ฟังแล้วมันก็ นึกขึ้นมาได้นิดนึงนะว่าเราคงต้องกลับมาถามตัวเองนะว่าเราอยากให้ชีวิตของเราเป็นแบบไหน สมมุติว่าถ้าเป็นแบบหนังเนี่ยอยากเป็นแบบ Die Hard หรือเปล่ารู้จัก Die Hard ใช่ไหมคะ เอ่อคือคือทั้งทั้งชีวิตเนี่ยต้องสู้ตลอดเวลาแล้วก็เจอทั้งระเบิดทั้งอะไรถล่มนะคะ เอ่ออยากให้ชีวิตเป็นอย่างนั้นหรือว่าอยากจะให้ชีวิตเนี่ยเอ่อเป็นหนทางของของอะไรที่ราบเรียบนะคะที่สงบนะคะที่ไม่ต้องไป สร้างหรือว่าต้องไปรับวิบากอะไรให้มันเยอะแยะต่อเนื่องยิ่งใหญ่ไปอีกนะคะก็ถ้าเลือกคงต้องตัดสินใจคือคงต้องตัดสินใจเลือกคือมามานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะแบบทำไมเรา เราถึงแบบปล่อยตัวเองให้มันเละเทะอย่างนี้นะคะทำให้มันต้องขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีโยนิโสมนสิการเรียกใช้คำยากๆ <laughs> แต่จริงๆก็คือมีการตั้งหลักความคิดของตัวเองที่ถูกต้องนะคะว่าเราอยากให้หนทางของชีวิตเราที่เหลือนับจากวันนี้เป็นอย่างไร คือถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากที่จะตื่นเต้นหรือว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากขึ้นอยากลงชีวิตก็อาจจะเป็นเหมือนภาพยนตร์เรื่อง Die Hard ต่อไปไม่รู้จักจบสิ้นหรือถ้าขยันโกรธบ่อยๆนะคะก็แน่นอนเลยค่ะเมื่อคุณปาระเบิดใส่เขาเขาก็จะต้อง ยิงระเบิดกลับมาหาคุณแน่นอนเลยนะคะก็แต่ถ้าเผื่อเราตั้งใจว่าเราอยากให้ชีวิตเรามีความสงบเย็นนะคะในใจของเราเนี่ยมีความแจ่มใสมีความแช่มชื่นพบความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ย แล้วก็เป็นที่พึ่งของตัวเองได้จริงๆไม่ต้องกระวนกระวายสับสนเนี่ยเราก็คงต้อง รู้ว่าเราจะทำยังไงกับตัวของเราเองนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นเบื้องต้นที่องค์หลวงปู่ก็ได้ให้กรรมฐานกับเราไว้นะคะว่าเออเรียนรู้ชีวิตศึกษาวิชารู้ถึงปัญญานำพาชีวิตเราคงต้องมาตัดสินใจปักหลัก เป้าหมายหรือโกของชีวิตเราซะละมังว่าเราอยากจะให้มันเป็นอย่างไร ถ้าเรามีโกว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นคนที่สวยที่สุดหล่อที่สุดเราคงต้องไป วุฒิศักดิ์ <laughs> แต่ถ้าเผื่อเราอยากจะสงบเย็นเราก็คงต้องปฏิบัติธรรมนะคะต้องศึกษาต้องเจริญสิ่งนี้ให้มากขึ้น
คือเราเราเกิดมาในหนึ่งชาตินะครับ ชีวิตคนเรามันอาจจะไม่ยาวอย่างที่คิด แต่อะไรที่เราจะเอาติดตัวไปหลังชีหลังกายนี้ที่มันไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วนะครับอันนั้นผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า นะครับ เราปฏิบัติจะมากจะน้อยเราขอ ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาตินะครับดีที่เราทำแล้วเราติดไป มันก็ข้ามภพข้ามชาติสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำไม่ว่าเวรกรรมต่างๆที่เราพลาดพลั้งมามันก็ข้ามภพข้ามชาติเหมือนกันนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆด้วยคนว่า ชีวิตมันสั้นจริงๆเราเหลือเวลาในการปฏิบัติกันไม่น่าจะมากนักนะครับก็ อยากให้ช่วยกันนะครับไม่ไม่ไม่ช่วยกันนะต่างคนต่างช่วยกันตัวเองนะครับปฏิบัตินะครับให้ให้เอาไป ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมเสวนาธรรมก็ คงจะ พอจะมีเนื้อหาสังเขปรวมๆนะคะก็จากประสบการณ์ของพวกเราสองสามคนที่อยู่ในที่นี้นะคะก็เห็นพ้องต้องกันกันนะคะว่าสติสัมปชัญญะหรือสติปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะในการที่จะใช้พัฒนาจิตใจพัฒนากายของเรานะคะให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะปัญหาก็คือว่าจะทำอย่างไรที่เราจะมีสติหรือสัมปชัญญะหรือปัญญาที่เข้มแข็งขึ้นนั่นก็คือเราก็ต้องกลับมาฝึกฝนอบรมบ่อยๆซึ่งก็สามารถทำได้ในทุกอิริยาบถนะคะซึ่งครูบาอาจารย์ก็ได้สอนเอาไว้ให้พวกเราได้นำไปเลือกใช้นะคะ องค์ครูบาอาจารย์ก็ได้ฝากข้อคิดเอาไว้ในวันวิสาขบูชานะคะว่าลูกหลานทุกคนเนี่ย ท่านบอกว่าจะทำคุณธรรมข้อไหนก็ได้นะคะแต่ว่าขอให้ถึงในธรรมข้อนั้นจริงๆนะคะ มีความเพียรมีความอดทนมีหิริโอตตัปปะหรือมีสติสัมปชัญญะนะคะมี โสรจักนะคะความเสงี่ยมงามข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ถ้าถึงแล้วมันจะเป็นที่พึ่งของเราและคนอื่นได้นะคะซึ่งก็ขอให้ได้นำกลับไปพิจารณาแล้วก็ค้นหาธรรมะข้อธรรมที่เราชอบที่เราคิดว่าเราจะมีโอกาสทำได้บ่อยๆแล้วก็เพื่อที่จะได้รับผลนะคะของธรรมข้อนั้นๆเป็นที่พึ่งของเราและก็คนอื่นต่อไปค่ะ
ค่ะซึ่ง ในช่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงการประชุมของหุ้นนะคะประชุมหุ้นของบริษัทยาไทยตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะใครที่ต้องการที่จะเข้าร่วมนะคะ ประชุมเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วยนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมประชุมได้ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวขอสักนิดหนึ่งครับรู้สึกว่าตอนนี้หลวงปู่มีโครงการปลูกป่ากันใช่ไหมครับอ๋อเราเราขอคุยกันตรงนี้นิดนึงหลวงปู่เคยพูดไว้ว่าการปลูกป่าหรือการ นะฮะการปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นบุญกุศล ที่มากมหาศาลนะครับถ้าทุกคนจำได้ว่าถ้าต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นมีร่มเงา สัตว์ที่ไปอาศัยอยู่ไม่ว่านกก็ตามหรือเราก็ตามนะครับที่เดินเข้าไปใต้ร่มเงาเราก็ได้บุญหนึ่งบุญแล้ว นะครับอันนี้ฝากไว้ว่าช่วยกันเอานะฮะบริจาคต้นไม้นะฮะหรือว่าเป็นปัจจัยหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ เอ่อเงินหรือว่าใช้ต้นไม้มหาศาลในการจะสร้างพื้นป่าให้แผ่นดินนะครับถ้าพวกเราไม่ร่วมช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราเราต้องช่วยกันก่อนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ได้ขออนุญาตนะคะได้โอกาสโฆษณาเลยนะคะเรื่องถ้าใครต้องการที่จะร่วมในโครงการปลูกป่านะคะนอกจากที่ท่านจะนำต้นไม้มาแล้วนะคะมาร่วมแล้วปัจจัยนะคะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่แล้วก็ปุ๋ยนะคะปุ๋ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะตอนนี้ก็ลดราคานะคะจากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ บุญกุศลอุทิศนะคะนอกจากนี้อีกวิธีการหนึ่งนะที่เรา ที่องค์ครูบาอาจารย์ท่านก็ย้ำเสมอได้คือการช่วยกันใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นะคะด้วยปัจจัยที่ ได้นั้นนะคะก็มาร่วมในการปลูกป่าเป็นการคืนผืนป่าให้กับธรรมชาติด้วยค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะประชาสัมพันธ์ค่ะคือหนังสือพระนะคะพระที่องค์ปู่ท่านได้มีเมตตานะคะ ทำให้กับพวกเราตั้งแต่รุ่นแรกเลยอยากจะบอกว่าหนังสือนี้กว่าจะคลอดออกมานะคะยากมากๆเลยตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ไปเทศที่สวนลุมอะค่ะ คำสั่งมาจากตั้งแต่ตอนนั้นนะคะดำริที่จะทำก็ผ่านมาถึงปีนี้ไม่ทราบกี่ปีแล้วนะคะก็นับเอาเองก็องค์ครูบาอาจารย์ท่านก็มีเมตตาที่จะดู บางบางทีถ่ายภาพเองด้วยซ้ำนะคะก็เพื่อที่จะให้หนังสือนี้สมบูรณ์ที่สุดถ้ามองในแง่ประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ของวัดอ้อน้อยก็สามารถที่จะรวบรวมนะคะเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระนะคะแล้วก็ประวัติขององค์ครูบาอาจารย์นะคะและวิธีการสร้างพระวิธีการปลุกเสกนะคะ คุ้มค่ามากจริงๆแล้วก็ความรู้เหล่านี้นะคะมีเฉพาะแต่องค์ครูบาอาจารย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็นพระที่องค์ครูบาอาจารย์ท่านได้มีเมตตาทำให้กับลูกหลานนะคะบางรุ่นก็ไม่ได้มีขายนะคะเป็นแจกอย่างเดียวค่ะก็ความหนาแปดร้อยหน้านะคะเป็นสีสีทั้งหมดค่ะใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะนำไปศึกษาดูนะคะเรื่องพระขององค์ครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านได้มีเมตตาทำมาตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงปัจจุบันก็ติดต่อได้นะคะที่ โต๊ะทองเหลืองทองแดงค่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบมีตัวอย่างหนังสือให้ดูไหมคะ
มีค่ะมีมีที่โต๊ะเลยค่ะ
มี อ๋อค่ะหนังสือนี้ได้จะพิมพ์จะพิมพ์ตามจำนวนที่มีการสั่งจอง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้ก็มีจองมา
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนังสือหายากนะคะคือถ้าเราเนี่ย คิดคิดไปในอนาคตนะคะก็คือหลังจากนี้เนี่ยหนังสือที่รวบรวมผลงานสิ่งที่องค์หลวงปู่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่เยอะนะคะมีคำสอนนะคะก็ แยกกันหลายๆเรื่องนะคะแล้วส่วนเรื่องของงานที่ท่านได้สร้างองค์พระพระเครื่องต่างๆเนี่ยก็เป็นงานสำคัญที่ท่านได้ทำไว้ตั้งแต่สมัยแรกๆนะคะซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละองค์เนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องวัตถุมงคลนะคะองค์ครูบาอาจารย์ทำของแต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ยท่านมีเหตุมีผลแล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำขึ้นมานั้นท่านก็ไม่ได้ทำแบบ พูดง่ายว่า หวังจะเอาเงินไปใช้อะไรต่างๆทั้งหมดนั้นก็คือเงินที่กลับมาเพื่อที่จะเผยแผ่งานของพระศาสนาหนังสือเล่มนี้ถ้าไม่จองในวันนี้นะคะ ปีหน้าอยากได้นี่ก็อาจจะไม่มีนะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนึกให้ให้นึกเลยว่ามันมันจะเป็นหนังสือหายากเป็นหนังสือที่เป็นประวัติศาสตร์ที่รวบรวมข้อมูลที่สำคัญนะคะที่ก็อยากให้เชิญชวนให้ลูกหลานได้ไปจับจองเก็บไว้นะคะ
ค่ะในในส่วนตัวนะคะเรื่องหนังสือนั้นนะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับ ประวัติศาสตร์แล้วก็ความรู้สรรพวิทยาต่างๆนะคะที่รวบรวมหนังสือ คนที่สามารถที่จะรวบรวมได้หนึ่งต้องมีความรู้มากนะคะแล้วก็ ความรู้นั้นนะคะก็ไม่อยากให้หายไปจึงบันทึกขึ้นมาและทำเป็นหนังสือมามีตั้งแต่ในสมัยอดีตกาลนะคะถ้าสมมติว่าองค์ครูบาอาจารย์ไม่อยู่ความรู้นั้นก็ยังอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่มีความสำคัญยิ่งค่ะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเฮียหมูนะคะได้มาเพิ่มเติมรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับผม นะครับ สำหรับที่ท่านได้จองหนังสือไว้แล้วนะครับ ก็หนังสือนี้ก็จะทำตามจำนวนสั่งจองนะครับอย่างที่บอกแล้วความหนาที่แรกก็อยู่มาสักห้าร้อยหน้าครับผม ทำไปทำมาเนี่ยไอ้นี่ก็ตัดไม่ได้ไอ้นี่ก็ เอาออกไม่ได้ ราคาก็เลยปรับไปนิดนึงนะครับผมต้องขอประทานอภัยก่อนกลายเป็นแปดร้อยกันหน้าเป็นอาร์ตสีสีนะครับผมความหนามันแปดร้อยกรัม ราคาตกประมาณอยู่เล่มละ สี่พันห้าร้อย บาทนะประมาณนะครับผม ก็พอทำหนังสือเนี่ยองค์หลวงปู่นี่ก็ เออก็ถามตลอดนะครับเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง ไล่บอกว่าปู่มันทำยากนะครับจนเข้าวันหนึ่งท่านฉันฉันเพลงอยู่ในห้องนะผมก็เหมือนเราก็อารัมภบทของเราอ่ะมันยากอย่างงู้นมันยากอย่างนี้โอ้มันสารพัดจะยากท่านพูดอยู่คำหนึ่งเราสะดุดเลย มึงว่ามึงเขียนยากอ่ะแล้วกูสร้างยากกว่าไหม แค่นั้นแหละครับจบเลยครับ ทำให้เราต้องแบบกระตือรือร้นมากขึ้นใฝ่ที่จะทำงานมากขึ้น ผมทำมึงแค่เขียนน่ะผมก็บอกผมเนี่ยเขียนถ้ามือขวาเนี่ย มันกระดิกไม่ได้ กระดิกไม่ได้จริงนะเขียนเวลาอยู่แปดเดือนเรื่องราวนึงพระหนึ่งรุ่นนะฮะมุดหนึ่งรุ่นนี้ฮะรุ่นเหรียญเบญจาเนี่ยไม่ให้เขียนทีเดียวจบนะฮะเขียนแล้วเขียนอีกเขียนอีกเขียนแล้วเพื่อให้เรื่องราวมันสอดคล้องแล้วไปถามผู้รู้ ลงพิมพ์ว่าคำมันสลวยไหมไม่สลวยก็ปรับปรุงใหม่เรื่องราวอันไหนตกหล่นอ่าพอทำทำอยู่ปุ๊บอ่ะคนรุ่นมาบอกอ่าไปคนถ้ำมาบอกไปเจอพี่โฉมยง ท่านอยู่ดีก็มาวัดนะฮะมันผับความมหัศจรรย์ก็คือเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยว่างจะขับรถไป ที่ถ้ำไปหาพี่โฉมยง อ่าปรากฏพี่โฉมยงมาวัดเอง <laughs> ตลกจริงๆพี่โฉมยงมาวัดเองครับมาวัดเองเลยมาวัดเสร็จก็บอกอ่ะ มาวัดไม่พอนะครับเป็นความมหัศจรรย์ เอาเรื่องราวของพระอวโลพระเหรียญเบญจมาให้ เอาเสร็จจะทำยังไงปู่ไม่มีรูปเลยปู่ปลุกเสกที่ถ้ำอ่ะไม่มีใครถ่ายรูปไปตามหา ชื่อในพันอะไรไม่รู้ โทรไปบอกเขาว่าอยากได้รูปจังเลยเขาบอกเออเออเออ เราก็เออแค่นี้นะบอกเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการนะก็เออเออ พอตกเย็นอีกสักวันสองวันอ่ะตอนนั้นหลวงพี่กระเชง ที่กระเชงยังบวชอยู่ โยมมีคนฝากมาให้ เป็นรูปพิธีปลุกเสกที่ถ้ำไก่หล่นหมดเลยนะครับซึ่งหาดูที่ไหนไม่ได้นะครับและเป็นภาพที่เก่ามากไม่สามารถจะทำได้นอกจากสแกน นะฮะแล้วอย่างท่านพูดเลยว่าในหนังสือจะบอกหมดเลยฮะว่าท่านสร้างเพราะอะไร และคำพูดทุกคำที่ท่านพูดในศาลาว่าอีกหน่อยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ ของชีวิตท่าน มึงท่านก็บอกว่ามึงเอาไปทำให้หน่อย ซึ่งอย่างที่คุณนพบอกอ่ะคือมันทำมานานแล้วนะฮะทำมาประมาณ นานขนาดผมไม่รู้อ่ะคือผมไปสัมภาษณ์คุณพงศักดิ์ธรรมพิพิธนะฮะที่บ้านนะพอไปสัมภาษณ์กับทีมงานนะท่านพูดคำหนึ่งมาตกใจเลยมาอีกแล้วเหรอ บอกอะไรครับ ผมก็เรียกครับคุณคุณพงศักดิ์มีอะไรครับท่านประธานทำยังไม่เสร็จอีกเหรออ้าวก็ผมก็บอกโทษนะครับก็แต่สมัยท่านนะครับ <laughs> ไม่ใช่สมัยผม ก็ทำจริงๆหนังสือพระเนี่ย ด้วยใจที่รักรักพระเครื่องอยู่แล้วครับ ก่อนที่มาอยู่วัดเนี่ยฮะก็ชอบ ชอบแล้วชอบศึกษา ก็เลยจริงๆท่านไม่ได้ให้ผมหรอกท่านบอกบุญกุศลไปทำพอโยนปุ๊บเนี่ยน้องสี่คนมองมาที่ผมเลย เฮียแหละ <laughs> เฮียเราไปทำจริงๆเขียนจนกระทั่งลูกตาเส้น เส้นลูกเส้นเส้นแตก แตกต้องไปหาหมอหยอดแล้วแขนนี่ก็คือจริงๆมัน ไม่เคยเขียนนานเนี่ยแล้วมันเขียนไม่ใช่แค่นี้อย่างหน้าเนี่ยผมเขียนบางทีเรื่องหนึ่งผมเขียนอยู่วันกันห้าถึงสิบครั้งนะฮะเรื่องราว มันผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกเราก็ใช้คอมไม่ค่อยเป็นทีมก็ใช้เขียนอย่างเดียว เขียนอยู่อย่างเงี้ยเขียนผมใช้กระดาษ เอ สี่ อะฮะไปประมาณ น่าจะ ห้าหกริมอะฮะผม เขียนจริงๆนะครับเดี๋ยววันงานผมจะมาให้ดูเลยยกทั้งลังมาเลยกล่องบล็อกอะฮะ ก็คือเนื้อหาที่ผมเขียนแล้วใช้ไม่ได้ผมก็เก็บไว้เก็บไว้ จนกระทั่ง ทีมงานอะไรก็บอกผมว่า หนังสือพระเนี่ยไม่ใช่มีราคา สี่พันห้าร้อย ไม่มีหนังสือพระนะครับจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งกว่ามีกว่าจะเป็น กว่าจะมาเป็นหนังสือของปู่ เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆเล่มหนึ่ง ครับผมมันยากลำบากจริงๆครับตั้งแต่เรื่องของภาพ เพราะว่ามันขั้นตอนภาพนี่ถ่ายถ่ายไปก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องไปทำใหม่ต้องไปจ้างเขาซึ่งมีค่าใช้จ่าย พอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนใครฮะที่เป็นห้างร้านบริษัทก็จะอาจจะเป็นสปอนเซอร์นิดนึงใส่ปกหลังหนังสือเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเราทำเสร็จเนี่ยทางทีมบริษัทกุศลและทีมงานเนี่ยเมื่อทำเสร็จเนี่ยลิขสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยยกให้วัดให้องค์ปู่ให้วัดนะครับไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของเรานะครับ นะฮะทั้งหมดพอเราเขียนเสร็จเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น เรียกว่าจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ นะฮะบางเรื่องบางราวเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับ ผมก็นั่งคุยกับท่าน อย่างเงี้ยตอนเย็นๆกลับบ้านสองทุ่มสามทุ่มก็ถามท่านเป็นบางจังหวะนะครับที่ท่านจะพูดถึง อย่างพูดท่านพูดถึงสมเด็จห้าเหลี่ยมเราก็จะบันทึกจดเรื่องราวพูดถึงตรงนี้ตรงนี้นี่จดเรื่องราว ต่างๆขึ้นมาโค้ดคำพูดของท่านในการที่ท่านบรรยายโดยทีมงานของน้องเนี่ยซึ่งต้องยองต้องยกความดีให้เขานะครับคือเขาละเอียดกับผม เขาก็จะโค้ดคำพูดทุกคำที่ปู่พูดเนี่ยฮะแล้วบันทึกแล้วพวกที่ถอดเทปแล้วลงใส่อย่างนี้ฮะมันเป็นไม่ใช่แค่หนังสือพระนะครับมันเป็นประวัติชีวประวัติขององค์หลวงปู่นะครับและตั้งแต่ถ้ำไก่หล่น วัดตั้งแต่วัดเงินคลองเตยถ้ำไก่หล่นและวัดอ้อน้อย ผมยกตัวอย่างนะฮะผมก็ไปเจอรุ่นพี่ของปู่ชื่อเฮียบัง ก็มาหาหลวงปู่โดยประจำนะฮะเป็นรุ่นพี่สมัย ปู่ยัง ยังไม่ได้บวชเลยนะฮะโบสถ์ที่เราเห็นเนี่ย หลวงปู่วาดไว้ตั้งแต่อายุสิบห้านะฮะ แล้วก็บอกเฮียบังไว้นะวันหนึ่งนะท่านจะสร้างโบสถ์อย่างนี้ เขียนท่านเขียนตั้งแต่อายุสิบห้าครับผมเขียนแล้วติดไว้ที่ข้างฝาห้องเหมือนห้องทำงานห้อง คนงานนะฮะถ้าเป็นคนงาน ทำโรงกลึงมาก่อนแถวอยู่บางขุนเทียน อย่างนี้ฮะก็ได้อย่างเฮียบังเนี่ยมานั่งไปสัมภาษณ์กัน สามสี่ ชั่วโมง เขียนอายุสิบห้าเนี่ยเสร็จปุ๊บ เฮียบังมาวัดอ่ะแล้วมาผมก็เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้ไหมอย่างเงี้ยท่านเขียนไว้ เนี่ย
อันนี้เป็นไตเติ้ลนะครับอยากรู้รีบจอง
อ่าจริงๆครับผมแล้ว
รีบ รีบจอง
หลังจากสั่งจองเนี่ยฮะมันเป็นอาร์ตสีสี ตกแผ่นหนึ่งสิบห้าบาทถ้าจองจำนวนน้อยนะฮะมุกคุณจะเอารวบรวมได้สิบเล่มลงพิมพ์เขาจองให้ครับแผ่นหนึ่งสิบห้าบาทแปดร้อยหน้าคุณก็คูณไปแล้วครับ
อันนี้เป็นเล่มแรกเลยนะครับของวัดอ้อน้อยครับ
โอ้ก็เป็นเล่มแรกอย่างที่คุณนกบอกเลยครับตั้งแต่จากสวนลุมมานี่หกปีแล้วครับผม
นะฮะไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
จากที่ท่านดำริตั้งแต่สมัยสวนลุมมาถึงนี่หกปีครับผม หกปี
เอเอเอหมูครับแล้วเล่มนี้เราจะ เสร็จเมื่อไหร่ครับ
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับเสร็จแล้วครับผมตอนนี้เคลื่อนรูปเล่มแล้วให้องค์ปู่พิจารณา
คาดว่า
นะฮะว่าตัดเอ่อเป็นยังไง ใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ต้องปรับปรุงยังไงแต่เราก็ปรับปรุงมาตลอดนะจากสี่ร้อยหน้าเป็นห้าร้อยหน้าหกร้อยหน้าเรื่องราวมันเข้ามาตลอดครับผม
ครับ คือคือตอนนี้มันได้แปดร้อยแล้วใช่ไหมครับเราเราจะทำถึงพันหน้า
แปดร้อยเกินแล้วครับ พันหรือเปล่าก็ยังไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าพอเข้าไปอย่างวันเนี้ย
ไม่แน่ใจ
วันก่อนนะ ถ้าไปปลูกป่าเชียงใหม่ผมก็ขึ้นไปเชียงใหม่เจอหน้าผมคำแรกหนังสือมึงเสร็จหรือยัง
คือจริงๆจริงๆประวัติเยอะมากนะครับเรารวบรวมมาได้ตรงนี้คิดว่ายังไม่หมดนะพี่หมูเนาะเราก็ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
คือ ใช่ครับถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมว่า
โอ้โหไปประวัติของปู่นี่พูดยาก
โอ้โห อย่างพระบางรุ่นเนี่ยคนไม่เคยเห็นนะครับ
ครับ
คนไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ เนี่ยฮะอย่างบางพระบางบางอย่างรุ่นนี้ฮะเรียกสมเด็จก้างปลาเนี่ยมีอยู่องค์เดียวองค์ปฐม ท่านก็ให้คุณ ประกรณ์อย่างสายชนไป
ครับ
ผมก็ไปตามถ่ายรูป
อืมตอนนี้อยู่กับเฮียหมูแล้ว
นะ เปล่าครับไม่ขายนะครับองค์นี้มูลค่า เมื่อวานก่อนผมไปหาเฮียประกรณ์เลยครับคุยเรื่องต้นไม้กับท่านที่ว่าจะไปปลูกป่าที่โรงงานท่านนะครับ องค์นี้ สองแสนเนี่ยไม่ไม่ขายนะครับผม อย่างน้อยเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะทำให้ท่านอ่ะไม่ตกราคาพระเครื่อง <laughs> เวลาใครมาถามซื้อจะเช่าซื้ออ่ะ แต่จริงๆมันเป็นความรู้ที่ว่าท่านสร้างเพราะอะไรเหตุที่สร้าง อย่างสมเด็จห้าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยท่านบอกว่าท่านเก็บ เอ่อเรื่องแผ่นทองพระทั่วประเทศมาผสมอยู่ในนี้ นะท่านบอกท่านเก็บตั้งไหนเก็บตั้งแต่ยังไม่บวชนะ ย่าเนี่ยท่านเล่าให้ฟังเนี่ยย่าเนี่ยพากระเตงจะไปไหว้หลวงพ่อโตวัดบางพลีสมัยก่อนไม่มีถนนนะนั่งเกวียนไปลงเรือพอน้ำหมดอ่ะตรงนี้น้ำหมดก็ขึ้นเกวียนเดินไปไหว้หลวงพ่อโตเสร็จ หลวงพ่อโตมันอยู่บางพลีมันก็ใกล้ๆฉะเชิงเทราไปไหว้ฉะเชิงเทราเดินใช้เวลาเดินสองสามวันนะไปไหว้ที่ <laughs> ปู่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยก็มันจะมีเนื้อหาต่างๆเนี่ยฮะที่ท่านเล่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เรา น่าจะได้รับรู้ว่าครูบาอาจารย์ก่อนจะมาบวชเนี่ยท่านทำอะไรมั่ง แต่บางคนอาจจะมาไม่ทันถ้ำไก่หล่นไม่ทำวัดในคลองเตยก็จะรู้ว่าท่านทำอะไรมั่ง หรือหลายครั้งท่านบอกท่านไปธุดงค์ หายไปสี่ห้าปีเนี่ย นะฮะท่านก็บอกท่านไปอยู่ เทือกเขาภูควายที่เคยเล่าก็เหมือนแค่อยู่สี่ห้าวัน เอาจบแค่นี้ดีกว่าครับผมสนใจก็ไปจองกันครับ
นี่เล่าเล่ามายังไม่ถึงหน้านะครับนี่มีแปดร้อยหน้าน่าจะออกเอาเดือนหน้านะเห็นในหมูแจ้ง
อันนี้อันนี้แค่น้ำจิ้ม แค่น้ำจิ้มเท่านั้นเอง
รีบจองนะครับรีบจองนะครับจะออกเดือนเดือนหน้านะครับ ใครยังไม่มีรีบจองนะครับ
ค่ะก็ ใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะจองได้ที่โต๊ะทองเหลืองทองแดงนะคะที่เฮียหมูได้เลยนะคะหรือพี่หมวยก็ได้ค่ะ
ค่ะไป
ก็
ไปดูตัวอย่างหนังสือก็ได้นะคะเมื่อกี้มีโอกาสได้แอบดูนิดหน่อยค่ะหนังสือสวยงามนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเนื้อหาเนี่ยองค์ครูบาอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นจะมีข้อมูลแล้วก็เรื่องราวที่พวกเราไม่เคยได้ยินมาฟังได้ฟังมาก่อนนะคะซึ่งถ้าหากว่าพูดง่ายๆว่าในฐานะของคนที่เป็นลูกหลานเนี่ยก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามันทำให้เราได้เข้าใจวิถีของพระโพธิสัตว์นะคะขององค์หลวงปู่ว่า ช่วงชีวิตของท่านนะคะที่ผ่านมาท่านได้สั่งสมท่านได้ใช้ความเพียรนะคะท่านได้ทำสิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรและทำอะไรมาอย่างไรบ้างหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะที่อยากจะเชิญชวนเป็นเจ้าของกัน
ค่ะก็จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะที่องค์ครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดนะคะซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินในศาลานะคะว่าเจตนาในการสร้างพระของท่านนะคะก็เพื่อตอบแทนผู้มีอุปการะคุณค่ะมิได้เป็นเพื่อการพาณิชย์เลยลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดอย่างคุณวิชัยสิงหะเคยบอกกับท่านว่าท่านสร้างพระสิผมจะขายให้และหลวงปู่ตอบว่ากูไม่ขายพระกินกูสร้างตอบแทนน้ำใจคนมาช่วยงานค่ะนี่ก็จะเป็นคำบอกกล่าวของคุณพงศักดิ์นะคะแล้วก็คุณรำไพธรรมพิพิธนะคะที่เขียนและคุณชวลิตบุญนุชด้วยนะคะที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะสำหรับ การ ตอบคำสงสัยต่างๆนะคะว่าองค์ครูบาอาจารย์นั้นสร้างพระขึ้นมาทำไมนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าท่านไม่สร้างเลยไม่สร้างเลยนะคะสอนอย่างเดียวเราก็จะไม่มีความรู้นะคะในเรื่องว่าจะ สรรพคุณนะคะในสิ่งที่พุทธคุณนะที่อยู่ในพระในแต่ละองค์นั้นคืออะไรนะคะแล้วก็เราไม่ได้สามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่ท่านสร้างได้เลยนะคะก็นี้ก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่งค่ะ
ก็ขออนุโมทนากับเฮียหมูแล้วก็คณะทำงานทุกท่านนะคะที่งานกองมหึมานะคะติดตามล่าหาข้อมูลรวบรวมทุกอย่างนะคะก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรทุกท่านนะคะรวมทั้งพี่ผู้ดำเนินรายการพี่ปูด้วยนะคะและคุณไก่และก็เฮียหมูค่ะค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะก็จะเป็นขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะก็จะเป็นการ ขยับกายสบายชีวิตวิถีพุทธนะคะทุกวันอาทิตย์ที่สี่ของเดือน
ค่ะ ค่ะ ทิศหน้างดนะคะองค์หลวงปู่ไปปลูกป่า
ค่ะสัปดาห์ที่สี่นะคะเราเจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่สองและอาทิตย์ที่สามงดนะคะที่ฐานเรือก็งดเช่นเดียวกันนะคะจริงเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลศิริราชก่อนวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเราก็มาวัดนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังธรรมในอาทิตย์ที่สี่ของเดือนค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็ รายการต่อไปค่ะก็เป็นรายการของ